ไอ้จุ๋มอ่ะ
อีใหญ่เยอะไปอ่ะ
ไอ้จุกมันเรียนอยู่ป่าโม่
ไกล
โรงโรงเรียนเนี่ยอันเนี้ยลงไหม
สีมหาโพธิ์ล่ะ
เออสิงหาโพเออจำได้ได้เรียนป่าโม่
เออ จ้าบอ่ะ
จำเรียนวันโดจิตอยู่เนี่ย
จ้า
อีจ้าแม่ชื่อจันก็ล่ะจำได้เออ
เออ พ่อที่กระโดดอ่ะ
เทืองมาผมพูดจำผิดว่าไอ้เทืองอ่ะ
เออ
อ๋อ ไอ้เธอนี่มันไอ้ทบ
แล้วปู่อีทบอ่ะ
ไอ้ดาน
อ๋อดาน ไอ้ป่วยดานอ่ะ
ฮะ
ไอ้ป่วยดาน
ไอ้เถือก
ไอ้เทือกเออป่วยเทือกอ่ะ
ฮะ
ไอ้เทพ
ไอ้เทพ
ไอ้เท่ อะไรของมึงเนี่ย
แล้วยายแม่น่ะใคร
เดี๋ยวเก็บไปกินดีกว่า
ไม่ไอ้อีม้วนเนี่ยกูจำได้เลยไอ้สัส
เออ
และและ
ใช่ อีเมื่อกี้ปั๊บ
นี่ แม่เอ้ยลูกมันชื่ออีหมวยไม่เหรอที่มันตัดเสื้อผ้าขายเสื้อผ้ากางเกงอ่ะ
ฮะ เออ ที่นู่นแปดกล้วยนู่น
ตลาดไหนวะ
ตลาดแปดกล้วย
ก้าวเลี้ยวไอ้เหี้ย
เชียงกงไอ้เหี้ย
เป็นกงอ่ะนู่นปทุมนี่วะ
เออ
พี่ชายสำเพ็งเนี่ยสำเพ็งจำได้แล้ว
ใช่ใช่
เออจะไปสำเพ็ง
ไอ้โอมไอ้โอมบ้านไอ้โอมบ้านอยู่หลังโรงพัก
เอาไอ้โอ่ง
เออ
ไอโอ่งพ่อชื่อโอ่งอ่ะจำได้ปะ
เออเออ
เออ แม่นี่แม่นี่
น้องมันชื่อเพียงใช่ไหมหลายสัตว์
เออ
เออ
ไอ้เที่ยวน้อยเข่าอ่ะ
เออเหี้ยไอ้พังแล้ว
อะไรของมึง
ไอ้เข่าน้อยหมานอ่ะพี่ไอ้หมายอ่ะ
แล้วพี่หมายชื่ออะไรวะ
ไอ้เมา
ไม่ใช่
โอ้ยไม่เดิมแก
เออไอ้เมายังได้ไอ้แมน
เออ
อีแมน
อีแมนแล้วเอากันแม่ลูกชื่ออะไรลูกชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ชื่ออะไรวะอีแมน
เดินก็เดินอยู่ข้างหลัง
ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย